สวัสดีค่ะ บริษัท DP Food and Bakery Equipment นะคะ เป็นบริษัทในเครือบริษัท D Package Sales Service 2019 และบริษัท Packing Machine for Rent วันก่อนนะคะ เรามีการรับเข้านะคะ เป็นถาดอบขนมของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมีรุ่นไหนเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นถาดทั้งหมดนะคะ ที่เราสต็อกไว้นะคะ ทั้งหมดเข้าด้วยกัน 1,000 ใบเลย ถาดของเรานะคะมี 2 รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ รุ่นแรกนะคะจะเป็น ความหนานะคะอยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรนะคะ อันนี้คือตัวอย่างถาดนะคะ ถาดนะคะมีขนาด 40 คูณ 60 เซนติเมตรนะคะยกขอบสูง 3 เซนติเมตรนะคะ มีความหนาอยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโลกรัมค่ะ ส่วนถาดอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ถาดอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ขนาดจะอยู่เท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ 40 คูณ 60 เซนติเมตรนะคะ ยกขอบสูง 3 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ แต่ความหนาของอลูมิเนียมจะอยู่ที่ 0.9 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ เปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆนะคะ ดูแบบนี้ก็คือจะไม่แตกต่างเลยนะคะ แต่ว่าความหนาบางนะคะของ material นะคะ มีความต่างกันอยู่เนาะ ลูกค้านะคะสามารถนะคะเลือกใช้ตามความเหมาะสมของขนมของลูกค้าได้เลยนะคะ แบบ 0.9 มิลลิเมตรนะคะ แนะนำเป็นขนมที่ไม่มีน้ำหนักหรือว่าน้ำหนักเบานะคะ หรือถ้าเป็นขนมที่มีน้ำหนักมากนะคะ จะแนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ 1.2 มิลลิเมตรนะคะ สนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0979496151 นะคะ และ 0886416051 นะคะ บริษัท DP Food and Bakery Equipment ยินดีให้บริการค่ะ